เราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการของการอัดแคปซูลค่ะ เป็นเครื่องอัดแบบมือโยก
ครับ
ในหลาย ๆ โรงงานเขาก็จะเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติกับอัตโนมัติของเราก็จะเป็นแบบมือโยกนะคะ ก็คือจะได้ครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ แคปซูล ถ้ากำลังการผลิตของเรานะคะ เรามีอยู่สองเครื่องเนี่ย ถ้าเต็มเต็มที่เนี่ยก็ประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ได้
ต่อวัน
ต่อวันค่ะ
อื
ก็คือ
ม
สับคนหนึ่งก็จะเป็นคนที่ชั่งผงยา
ครับ
แล้วก็สองท่านก็จะเป็นคนอัด อีกหนึ่งท่านก็จะเป็นคนที่เอามาสุ่มน้ำหนักของเม็ดยา ในแต่ละล็อตนะคะ เราก็ต้องมีการสุ่มน้ำหนักให้ได้มาตรฐาน ซึ่งจะเป็นขั้นตอนของกระบวนการควบคุมคุณภาพค่ะ
มาเบิงโรงงานผลิตสมุนไพรที่ได้มาตรฐานสูงนะครับใหญ่ที่สุดในอีสานตอนบนนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานสกลนครครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับก่อนอื่นขออนุญาตอาจารย์ครับแนะนำตัวให้รู้จักหน่อยครับนิดนึงครับ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ ดรเภสัชกรหญิงฉัตรชนกนุกุลกิจนะคะ ชื่อเล่นชื่ออาจารย์ปูค่ะ เรียกอาจารย์ปูก็ได้ค่ะค่ะ
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตถามนี้ครับอาจารย์ครับนี่คือโรงงานอะไรครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ที่นี่คือโรงผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครค่ะ
ทำไมมทรถึงมีโรงงานนี้ขึ้นมาครับอาจารย์
คือจริงๆแล้วมทรเนี่ยเรามีนโยบายหลักในการช่วยเหลือชุมชนอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยการตั้งโรงงานนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือเพื่อช่วยให้เราเอาผลผลิตที่เกษตรกรนะคะผลิตมาเนี่ยมาแปรรูปให้ได้วัตถุดิบเอ่อแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานนะคะ
ครับ อืม
เพื่อเป็นการเสริมรายได้สร้างงานให้กับคนในชุมชนให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
พี่น้องเดี๋ยวขอไปเบิ่งกระบวนการผลิตต่างๆนะของโรงงานนี้ว่าผลิตอะไรยังไงบ้างและผลิตแบบไหนนะครับแล้วก็มีมาตรฐานรับรองอะไรบ้างไปนำมาครับพี่น้องเชิญครับอาจารย์ครับเชิญครับมาครับพี่น้องครับก่อนเข้านะครับสถานที่ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเราต้องทำอะไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนชุดก่อน แล้วก็ล้างมือนะคะ
อ๋อ
เราล้างมือให้สะอาดเสร็จแล้วเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วเราก็เข้าไปในโซนผลิตกันนะคะค่ะเดี๋ยวเชิญห้องเปลี่ยนชุดชายก่อนค่ะ
โอเคครับเชิญมาครับ โอ้ มีต้องเปลี่ยนชุดผู้ชายผู้หญิงฝั่งนู้นนะอาจารย์โอ้โห
ใช่ ใช่ค่ะแยกกันค่ะ
วันนี้อาจารย์จะพาดูอะไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เริ่มต้นเลยจะพาดูในส่วนการขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบอะค่ะ พอเราได้เราก็จะมาเข้าสู่ห้องนี้ก็คือเป็นห้องล้างหั่นสมุนไพรค่ะ
อ๋อ นะ
พอได้แล้วจากนั้นก็จะมาห้องนี้ค่ะ เป็นห้องสำหรับอบวัตถุดิบสมุนไพรค่ะ
อ
เพื่อให้ได้สมุนไพรแห้งนะคะ
ืม
เตรียมไปสู่ขั้นตอนบดต่อไปค่ะ ต่อไปด้วยห้องบดสมุนไพรคือห้องนี้แหละค่ะ เราก็จะบดร่อนที่ห้องนี้อะค่ะ เพื่อให้ได้เป็นผงยาสมุนไพรนำไปสู่พวกกระบวนการแบบว่าผลิตยาต่อไปอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องชั่งวัตถุดิบสมุนไพรผงยาเราค่ะ
ไอ้ไอ้ที่เป็นท่อนี่คือจะไหลออกมาจาก
อ๋อ ท่อก็คือสำหรับดูดพวกฝุ่นผงยาสมุนไพรพวกนี้ค่ะ เพราะว่าทุกขั้นตอนการผลิตนะคะมันจะมีพวกฝุ่นผงผงยาได้ค่ะเราก็เลยต้องมีพวกท่อดูดพวกเศษฝุ่นนะคะใช่เราได้ผงยาเราก็จะมาชั่งผงยาตามน้ำหนักที่เราต้องการเพื่อนำไปสู่กระบวนการผลิตต่อไปค่ะ
อ๋อ
สำหรับวันนี้ก็จะไปดูในห้องของการผลิตยาแคปซูลนะคะ
โอ้โหนี่กำลัง
ก็คือเป็นลายของการผลิตยาเม็ดค่ะ
แคปซูลอะไรครับอาจารย์ยา
แคปซูลวันนี้เราที่เราได้เลขอย.แล้วก็จะมีเป็นฟ้าทลายโจรแต่วันนี้เราจะผลิตขมิ้นชันนะคะ ก็คือหลังจากที่เราได้วัตถุดิบมานะคะ
อ๋อ เชิญครับ ได้วัตถุดิบบดเรียบร้อยแล้วอืม
บดมาเรียบร้อยค่ะ วัตถุดิบบดเรียบร้อยเราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการของการอัดแคปซูลค่ะ ในส่วนของการอัดแคปซูลเนี่ยมันเป็นเครื่องอัดแบบมือโยก
ครับ
นะคะในในหลาย ๆ โรงงานเขาก็จะเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติกับอัตโนมัติของเราก็จะเป็นแบบมือโยกนะคะ ก็คือจะได้ครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ แคปซูล
อ
นะคะ ก็คือ
ื ม
เราจะใช้น้ำหนักน้ำหนักผงยาอยู่ที่เอ่อ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะตามมาตรฐานของอย.ค่ะ
นี่กำลัง
ตอนนี้ก็กำลัง
โยกกันเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะกำลังโยกกันเลย ก็คือการการอัดแคปซูลเนี่ยเขาก็จะมีการเอ่อเรียงแคปซูลก่อนนะคะ
ผม ครับ
แล้วเราก็จะมาอัดค่ะด้วยผงยาผงขมิ้น
ต้องบอกงี้นะครับพี่น้องที่ชมอยู่นะฮะตอนนี้เราไม่ได้เข้าไปอยู่ในห้องมันอาจจะต้องมีเงานิดนึงนะครับเพราะว่าทาง
ใช่ใช่ค่ะ
ทางโรงงานไม่อนุญาตให้เราเข้าไปได้นะครับยกเว้นว่าเจ้าหน้าที่นะจะเพื่อความสะอาดเพราะว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องยาเนี่ยสำคัญมาก
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ผมถามหน่อยครับอาจารย์กำลังการผลิตที่นี่แคปซูล
ถ้ากำลังการผลิตของเรานะคะ เรามีอยู่สองเครื่องเนี่ย ถ้าเต็มเต็มที่เนี่ยก็ประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ได้
ต่อวัน
ต่อวันค่ะ
อื
ก็คือ
ม
สับคนหนึ่งก็จะเป็นคนที่ชั่งผงยา
ครับ
แล้วก็สองท่านก็จะเป็นคนอัด อีกหนึ่งท่านก็จะเป็นคนที่เอามาสุ่มน้ำหนักของเม็ดยา ในแต่ละล็อตนะคะ เราก็ต้องมีการสุ่มน้ำหนักให้ได้มาตรฐาน ซึ่งจะเป็นขั้นตอนของกระบวนการควบคุมคุณภาพค่ะ
อืม ก็ตอนนี้นี่ทาง ผลิตแคปซูลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟ้าทะลายโจรหรือว่าขมิ้นชันอันนี้ขมิ้นชันใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ตอนนี้เรามีผลิต ให้ โอ อี เอ็ม ให้ใครบ้างไหมฮะอาจารย์ที่ผ่านมา
ตอนนี้ก็จะเป็น เอส เค
อ๋อครับ
เอส เค Enterprise ของสกลนครโมเดลอะค่ะ ที่เป็นฟ้าทะลายโจรแคปซูลนะคะ
อ๋อครับ ครับ
อันนี้ที่เรากำลังแล้วตอนนี้เราก็เริ่มเข้ามาสู่ลายผลิตของขมิ้นชันค่ะ
อืม
หลังจากที่เราอัดแคปซูลได้เม็ดยาแล้วใช่ไหมคะเราต้องมีการควบคุมน้ำหนักของเม็ดยานะคะ
อ่าครับ
ให้คงที่ซึ่งแคปซูลที่เราอัดก็คือน้ำหนัก ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักเม็ดยาเราต้องให้อยู่ในช่วง สี่ ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะสำหรับวิธีการทำในส่วนนี้นะคะ เราก็จะสุ่มมาในแต่ละครั้งของการอัดนะคะสุ่มมา ยี่สิบ เมตร แล้วก็นำมาชั่งน้ำหนักนะคะ ก็ถ้าดูตามที่จะมีเจ้าหน้าที่นะคะกำลังทำอยู่ก็คือควบคุมคุณภาพด้านน้ำหนักนะคะค่ะพอเราผ่านแล้วพอได้มาตรฐานเม็ดยาแล้วเราก็จะเอายานะคะ ไปเก็บไว้ห้องพักวัตถุดิบก่อนก่อนที่จะนำมาบรรจุลงขวดในขั้นตอนต่อไปค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้จะเป็นห้องบรรจุยาเม็ดลงขวดค่ะหรือว่าเป็นยาแคปซูล
โอ้
อันนี้หลังจากที่เราผลิตทั้งหมดเนาะอัดแคปซูลมาทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวยาของเราเนี่ยลงในขวดค่ะ ซึ่งก็จะผ่านเครื่องนี้นะคะ สามารถ
อันนี้สำหรับแพ็คลงขวดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แคปซูลก็จะไหลมาตามสายพานนะคะแล้วก็ลงขวดที่เราตั้งไว้เลยค่ะ
อ๋อครับ อืมครับ
ก็จะสามารถผลิตได้หลายขวดต่อวัน
ประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์วันหนึ่งถ้าเกิดเราผลิต
ก็แล้วแล้วแต่เราตั้งค่าเพราะว่ามันก็คือเป็นการใช้แรงสั่นสะเทือนให้แคปซูลเรียงกันต่อแถวมานะคะหลังจากนั้นนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งในแต่ละขวดเนี่ยจำนวนแคปซูลเท่าไหร่อาจจะห้าสิบแคปซูลหกสิบแคปซูลต่อขวดนะคะหรือว่าแปดสิบแคปซูลต่อขวดค่ะก็จะหลังจากนั้นก็บรรจุเตรียมตัวลงไปที่ในส่วนของฉลากแล้วก็ใส่ซองกันชื้นปิดฝาขวดก็จะเป็น
ครับ อืม
finish product อย่างที่ได้เห็นเบื้องต้นเลยค่ะ
อันนี้อีกรูปแบบหนึ่งเมื่อกี้เป็นบรรจุลงขวดแล้วใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นบรรจุลงแผงค่ะ
ครับผม อ๋อเป็นแผงก็เป็นเป็นแผงก็ได้เป็นขวดก็ได้
ใช่ใช่มีแผงด้วยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเอานี้คือคือต้องบอกอ่าเขาบอกเป็นกระปุกนะอาจารย์เนาะแล้วนี่เป็นแผง
ในสำหรับในส่วนนี้ ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นแผงใช่ค่ะเหมือนกันค่ะ
อืม อ๋อนี่แปลว่าพร้อมทั้งเป็นครีมก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ ก็จะมีพวกเป็นครีมเป็นยาน้ำเป็นยาหม่องเนี้ยค่ะได้หมดเลยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับผมโอ้โหนี่สุดยอดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลแล้วครับพี่น้องครับที่พาเข้าชมโรงงานผลิตสมุนไพรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิเขตสกลนครนะครับอาจารย์ตอนอื่นต้องขออนุญาตถามอย่างนี้ก่อนอาจารย์หัวใจสำคัญในการเอาวัตถุดิบมาส่งอาจารย์นี่คืออะไรครับอาจารย์
วิทยาเขตสกลนคร ค่ะส่วนใหญ่แล้ววัตถุดิบสมุนไพรนะคะถ้าโรงงานจะรับเนี่ยโรงงานจะดูการเรื่องของการปนเปื้อนนะคะ
อืม
สมมุติว่าท่านมีวัตถุดิบที่เราต้องการนะคะท่านเสนอเข้ามาหรือว่าเราประกาศรับอย่างเงี้ยค่ะโรงงานรับมาโรงงานจะขอตรวจสามอย่าง
ครับ
สามอย่างก็คือหนึ่งโลหะหนักปนเปื้อนนะคะสองคือยาฆ่าแมลงแล้วก็สามคือเชื้อปนเปื้อนนะคะถ้าเกิดว่าตรวจแล้วผ่านเราก็จะรับวัตถุดิบนั้นอะเข้าไปเพื่อที่จะผลิตยาต่อไปได้ค่ะใครต้องการที่จะตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบของตัวเองอะค่ะก็ติดต่อมาได้เหมือนกันค่ะเราก็จะมีเครือข่ายที่เราสามารถส่งตรวจคุณภาพเหล่านี้ให้ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนที่เราเราไปติดต่อไว้ให้แล้วอย่างเงี้ยค่ะไม่สูงมากค่ะใช่ค่ะเกษตรกรหรือผู้ประกอบการที่อยู่เขตจังหวัดใกล้เคียงกับสกลนครหรือในสกลนครก็ตามทีค่ะที่มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองแล้วอยากจะพัฒนาเพื่อให้มันผ่านมาตรฐานแล้วก็ได้เลขทะเบียนยาอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะมา
อืม อ่าคือไม่สูงมากว่าขึ้นครับแต่เพื่อ
คุยกับทางเราปรึกษาได้นะคะ มีบริการให้คำปรึกษาในเรื่องตั้งแต่การขึ้นทะเบียนยาทำยังไงตำรับของคุณถึงจะได้ขึ้นทะเบียน แล้วก็ผ่านโรงงานของเรานะคะที่ได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ของคุณก็จะนำไปจำหน่ายตามที่ต่างๆได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็จะมีบริการในเรื่องของการควบคุมคุณภาพหรือคำแนะนำในการเพาะปลูกสมุนไพรของท่านนะคะแล้วก็ถ้าใครมียาดีๆอยู่แล้วแต่ขาดเสื้อผ้าดีๆใส่
อืม ครับ อ๋อ
เราก็มีแบบว่าสามารถโคกับทีมงานออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้ได้ใช่ค่ะ
บรรจุภัณฑ์ออกแบบอะไรอย่างนี้อ๋ออาจารย์ให้คำแนะนำได้เลยที่นี่
ใช่ค่ะก็เพราะว่าทางมทรเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญอยู่หลายด้านนะคะแล้วก็มีอยู่หลายวิทยาเขตเราก็มีการทำงานร่วมกันในในทุกๆภาคส่วนค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่จะเอ่อเข้ามาปรึกษาค่ะ
อืม ถามไปทั้งหมดแล้วครับอาจารย์แล้วเขาจะติดต่อที่ไหนครับอาจารย์แนะนำนะครับ
โอเคค่ะถ้าถ้าติดต่อมาเนี่ยติดต่อผ่านงานประชาสัมพันธ์นะคะมทรอีสานวิทยาเขตสกลนครนะคะจะมีน้องแอดมินคอยตอบคำถามท่านอยู่นะคะแล้วเขาจะส่งเรื่องมาทางพวกอาจารย์หรือทางผู้เชี่ยวชาญในแต่ละหัวข้อที่ท่านสงสัยและต้องการคำตอบนะคะ
เออ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับอาจารย์วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านดรปูครับและก็ทีมงานทั้งหมดครับอาจารย์ครับแล้วก็น้องนิสิตนะครับโอ้โหขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจพระจันทร์สกลนครนะครับหรือว่าเพจเส้นทางอาชีพของในเครือข่ายของมหัศจรรย์สกลนครนะครับโดยไอ้ดินดำพาเราะวันนี้ต้องกราบขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจและก็ชมจนจบคลิปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครั
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ